คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งของบริษัท แม็กซัมซุก จี เอ็ม จากประเทศเกาหลีใต้นะครับวันนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วก็คือคุณจองยุนลีครับสวัสดีคร
สัวัสดีค
บ
안녕하세요.
่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท แม็กซัมซุก จี เอ็ม นะครับมีหลายชนิดแต่อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ
ใช่
สัตว์นะครับมันมันมีอะไรบ้างครับ
그 맥섬석 그룹 내에서도 그 판매되고 제작되고 있는 제품들이 여러 가지가 있지만 그 중에서도 가축과 관련된 그런 제품이 있는 걸로 알고 있는데요. 그런 그 가축 관련 제품에는 어떤 것들이 있는지 설명해 주십시오.
예, 어, 사료에 첨가하는 첨가제는 크게 네 가지 종류가 있습니다. 그 중에서 이제 어, 주로 농가에서 축산용으로 쓰는 종류가 세 가지, 그 다음에 양어장에서 쓰는 게 한 가지 이렇게 있습니다. 그래서 축산용으로 쓰는 거는 주로 쓰는 게 이지 파워 미네랄, 이지 파워 허브, 그 다음에 각종 곰팡이에서 나오는 독소 종류나 유해 가스를 제거해주는 디톡스라는 제품이 있고, 마지막으로 한 가지 양어장에서 주로 쓰는 거는 골드피시라는 종류, 이렇게 네 가지가 사료 첨가제로 쓰고 있습니다.
ในสินค้าเอ่อเอ่ออาหารสัตว์ของเรา
ครับ
ทั้งหมดมีสี่ชนิดนะคะ
อือฮึ
คือในสำอาหารสัตว์สำหรับปศุสัตว์คือเอ่อมีสามอย่างค่ะ
ครับ
อี จี Power Mineral และอันนี้เป็นสินค้าหลักที่ชอบใช้ที่สุดนะคะ
อืม
แล้ว อี จี Power Herb
อี จี Power Hub อ่า
Power Herb ค่ะ แล้วสุดท้ายคือ อี จี Power Detox ค่ะ
อืม
สินค้า อี จี Power Detox นี้ช่วยกำจัด สารพิษที่เกิดจากโมลลดลงด้วยนะคะ
อืม
อืม ก็คือ
แล้ว
อืม
ว่าช่วยกำจัดสารพิษจากมูล
ครับทีนี้น้องเนยฟังดูแล้วเนี่ย
อ่ะ
ด้วยผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซัมซุก จี เอ็ม จากประเทศเกาหลีใต้เนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คล้ายๆกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับคนเราเลยนะครับ
ตัวไหนคะ
อ้าวมีฟังดีๆเมื่อกี้ผมพยายามฟังภาษาเกาหลีผมจะได้ผมจะพูดเกาหลีได้แล้ว
อ่ะ
อ่า อี จี Power เนี่ยนะครับ อี จี Power ก็เหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เราเราเราดูจากชื่อนะครับก็คือให้พลังงานให้ให้ให้อาหารเหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์ที่
อ่า
สร้างให้สัตว์เนี่ยเติบโตเร็ว
ใช่
นะครับ อี จี Herb นั่นคือใช้สมุนไพรในการรักษา
อ่า
แล้วก็ไปช่วยดูแล
ใช่
อันนี้เดาได้เลยครับ Herb ก็คือสมุนไพรอะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ อี จี Detox Detox ก็ทำอัน
ติด
ขับ
นี้แสดงว่า
สารพิษล้างสารพิษ
ไปขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับ แสดงว่าวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของแม็กซัมซุกที่เข้าไปดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ ดูแลเหมือนมนุษย์เลย ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะแต่ยังไม่เสร็จนะคะมีอีกยัง
ยังไม่หมด
ยัง
ยังไม่หมด
อ๋อผลิตภัณฑ์ยังไม่หมด
ไม่หมด อืม
ค่ะมีเอ่อ Easy Power Goldfish ด้วยนะคะอันนี้เป็นสำหรับปลาค่ะ
อื
อ๋อ สำหรับปลาโดยเฉพาะ
ม ถ้าให้พี่เดานะเนย อี จี Power Go Fish เนี่ยนะครับ เดาเลยครับเป็นปลาทอง
นะปลาทอง
<laughs> เอากับ Go Fish
ก็ โกฟิตนะแปลตรงตัว
นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อะไรครับ อี จี Power Go Fish
โกฟิต
ใช้กับอะไรครับ
어, EGPOWER 골드피쉬는 어떤 그, 어, 거, 그에 사용할 수 있나요? 물고기나 이런 거.
아, 물고기 종류는 바닷고기든 민물고기든 다 같이 공통적으로 똑같이 사용이 됩니다. 이 찌개에서 주로 쓰는 목적은 어, 빠른 성장을 위해서, 그 다음에 면역 기능을 증가하기 위해서, 그 다음에 또 어, 고기의 맛을 좋게 하기 위해서, 또 물고기를 키우는 양어장의 환경을 좋게 하기 위해서 이런 용도로 쓰는데, 바닷고기든 민물고기든 새우든 틸라피아든 어종형이나 이런 종류에 상관없이 모두 다 해당습니다.
ไม่ว่าปลาเอ่อน้ำจืด
อือฮึ
เอ่อปลาน้ำ
อือฮึ
น้ำเค็ม
และน้ำแข็ง
อ่า
<laughs> ก็ก็ใช้กับทุกชนิดได้ค่ะ
ได้หมด
ไม่ไม่
ก็คือ
คือ
ไม่ใช่ใช้กับปลาทองอย่างเดียว
คือคือคือปลาทุกชนิด
ใช่ค่ะ
นะฮะใช้แล้วปลาเนี่ยจะเติบโตเร็วแล้วเหมือนกับ
โกร
รวยร่ำรวยคนใช้ร่ำรวย
โกร โกรฟิตนี่ไม่ใช่โกรทองหรือเปล่าคะอาจจะเป็นโกรแบบการการเติบโตหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
อ่า
อ่า
ตีได้สองอย่าง
น่ะ
หรือคนใช้แล้วจะรวยก็แล้วแต่นะครับแต่ทีนี้เราไปฟังว่าเลี้ยงปลาทองเลย
รวยอยู่แล้วค่ะ
<laughs> นะฮะก็แสดงว่าวันนี้เนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัทแม็กซัมซุกพัฒนาออกมาแล้วที่ใช้กับสัตว์ก็คือมีสี่ สี่ชนิด
ค่ะ
นะครับ
Easy Power
อี จี Power
จี Power
Mineral
อี จี Power นี่ผมเห็นแล้ว
อ่ะ
มาถึงประเทศไทยแล้ว
เอาละค่ะ
ครับนะฮะแล้วก็ อี จี Power เนี่ย
Easy Power Mineral
ได้ได้เห็นได้เห็นแต่
อืม
อี จี Mineral
ค่ะ
ยังไม่เห็นนะ
อ๋อ
แล้วก็ อี จี Herb แล้วก็ อี จี Detox นะครับ
อือหือ
ยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ส่วนปลาทองของผมก็คือ Goldfish เนี่ยยังยังยังไม่เจอเลยแต่นั้นวันนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
อี จี Power นี่ที่ได้รับข้อมูลมาก็คือใช้ดีมากนะครับแล้วก็มีเกษตรกรไทยเนี่ยเอาไปใช้แล้วนะครับทุกคนตื่นเต้นฝากบอกเขานิดนึงครับ
그 이 사회자분이 말씀하시기로는 이미 태국의 그런 가축 그걸 키우고 있는 농가에서 이미 가져다가 사용을 하고 있고 사용하고 사용해본 그 농가에서는 이 제품에 대해서 굉장히 어, 만족하고 되게 좋아하고 있다고 이 말을 꼭 전해달라고 말씀을 하셨고요.
음.
효과가 있는 제품이니까 한국에서도 쓰신 데서 다 효과가 검증이 된 거니까 여기서도 틀림없이 똑같은 효과가 있을 거로 저희들도 확신하고 있습니다.
เกษตรกรชาวเกาหลีก็ชอบใช้อยู่นะคะซึ่งเราก็เชื่อว่า
อืม ครับ
คนเกษตรกร ชาวไทยก็น่าจะพอใจกับสินค้าเราได้นะคะ
ไทย ครับ ครับ บอกได้เลยครับพอใจชอบมาก
어, 이미, 이미 만족하고 되게 좋아하고 계신다고 말씀드려도 되겠
그 증거로 한국에서 제일 사료를 많이 파는 그 농협이라는 사료회사에서 우리 이 이지파워를
อืม
사, 사료에 첨가해서 사용을 하고 있습니다.
อื ม
อ่ะ
그
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแปลเลยอันนี้นะ ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ
นะครับคือผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยผมได้ไปดูมาแล้วก็ได้เห็นว่า ถ้าในเกาหลีใต้น้องเนยจะมีกลุ่มที่เกษตรกรเขารวมตัวกัน
ค่ะ
ถ้าบ้านเราเนี่ยจะคล้ายๆกับสหกรณ์แต่เป็นการรวมตัวกันของเกษตรกรที่แข็งแรง
อ่า
นะครับชื่อกลุ่มว่านงเฮียบนงเฮียบเนี่ยนะครับเขาเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการเกษตรเนี่ยยิ่งใหญ่มากนงเฮียบมีธนาคารเป็นของตัวเอง
อืม
นะครับมีห้างสรรพสินค้าเป็นของตัวเองมีระบบโลจิสติกมีระบบขนส่งและก็เกษตรกรในเกาหลีทุกคนอยากเอาสินค้าของตัวเองเนี่ยไปขายผ่านนงเฮียบถ้ามองบ้านเราเนี่ยอาจจะเหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่มีชื่อสักสองพยางค์แต่
อ่าของเรามันสห
ของบ้านเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของเอกชนทำแต่ถ้าไปเกาหลีใต้
ค่ะ
จะเป็นการรวมกลุ่มนะครับและด้วยประวัติของนงเฮียบเนี่ยมีการต่อสู้เนี่ยนะครับต่อสู้กับกลไกของ รัฐที่เขากว่าจะรวมตัวมาวันนี้แข็งแรงมากนะครับถ้าไปเกาหลีใต้เดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดูครับ นงเฮียบจะมีตัวย่อว่า เอ็น เอช
어,
อ่าถูกไหม
เอ็น เอช
ถูกต้อง
อ่าผมไปมาแล้วแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้เลยครับ
อ่าแฟนพันธุ์แท้ เออ
ทีนี้ แม็กซัมซุก จี เอ็ม เนี่ยมีส่วนไปร่วมงานอะไรกับนงเฮียบครับ
그 그러면 농협 어 일단 제가 말씀드리기 전에 이분이 농협에 대한 그런 어떤 한국에서 위치라든지 이런 거 부분에서 잘 알고 계시고 말씀을 이렇게 설명을 해드렸고요. 그러면은 농협에서 농협과 우리 그 맥섬석 회사와 어떤 관계로 그렇게 그 협력을 하고 있는지.
아, 그거는 단지 어, 우리 맥섬석 이지파워의 제품의 효능에 대해서 어, 농협에 공급을 하기 이전에 어, 연구기관이나 그 다음에 국가에서 공인하는 검증기관에서 그 이지파워의 효능을 전부 다 검증을 받았습니다. 검증을 받은 그 결과를 바탕으로 해서 농협에서 좋다는 것이 공공하, 공, 어, 공신력이 있는 기관에 의해서 검증을 받았으니까 어, 자기들이 농협에서 쓰겠다 이렇게 하는 순수하게 수익을 줄 수 있는 제품에 대한 확신과 거기에 어, 확신을 갖다가 검증해주는 데이터에 의해서 어, 관계가 어, 성립이 되는 겁니다.
คือเกี่ยวเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าเรานะคะ
ครับ
คือทางเราให้เอ่อองค์กรที่น่าเชื่อ คือให้ตรวจสอบส่วนประเอ่อส่วนประกอบหรือผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับสินค้าเราเอง
อืม
แล้วเขารับรองเลยว่าเอ่อผลประโยชน์หรือข้อดีของเราเป็นอะไร
อืม
ก็ดีต่ออย่างไร แล้วหลังจากเอ่อนงหยอบพิจารณาดูผลการตรวจสอบแล้วก็เขาก็รับรองแล้วยอมรับว่าโอเคถ้างั้นก็เราก็ยอมเอ่อรับขายที่นี่ได้
อื
ซึ่งเป็นเขาก็เอ่อยืนยันแล้วยอมรับคุณภาพของสินค้าเราแล้วก็ช่วยช่วยขายอยู่ด้วยค่ะ
ม โอ้โหนงเคียบนงเฮียบขาย
อื ม
คือ
ให้ด้วย
ค่ะเราส่ง농협에서 우리가 이제 공급을 하고 농협에서 판매를 하고 있는 그런
예.
ใช่ค่ะ
โอ้โห
우리가 농협으로 공급을 하고 농협에서 농협 사료를 만드는데 이지파워 우리 제품을 첨가를 하는 거죠.
คือซึ่งเราส่งขายที่นง협แล้วก็นง협ก็เอ่อตอนที่นง협ทำอาหารสัตว์ก็ใช้เอ่อสินค้าเรา
อ่า EG Power
เอ่อก็ผสมด้วยค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
그 농협에서 나오는 모든 사료에는 저 이지파워가 들어있다 이렇게 봅니다.
ซึ่งในเอ่ออาหารสัตว์ที่ทำจากนง협ทุกชนิดก็เอ่อมีเอ่อผสม
ผสม
อืม
ของเราด้วยแล้ว
อืม
สุดยอด
แสดงว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์แนวหน้า
อ่ะอันอันนี้น้องเนยครับเราต้องมองเลยว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับ
ของ อืม
นงเฮียบให้การสนับสนุนขนาดนี้เนี่ยถือว่าผลิตภัณฑ์ของแม็กซัมซุกนี่ สุดยอดระดับประเทศแล้ว
ใช่
เพราะในประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับนงเฮียบยิ่งใหญ่มากนะครับใหญ่ใหญ่จริงๆ
ใช่เพราะว่า เท่าเท่าเท่าที่พี่ต่ายคุยมานะคะถือว่าเป็นเกษตรกรแนวหน้า
ครับ
ที่ยิ่งใหญ่
เขาเขาเป็นองค์กรเกษตรกร
ใช่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาหลีเลย
นะครับ สุดๆครับสุดๆผลิตเองแปรรูปเองมีห้างขายเองมีระบบขนส่งเองจัดการทุกอย่างเองหมดเลย
อ่าแล้วก็คือว่ายอมรับแล้วก็สนับสนุน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการยอมรับที่แบบ สุดยอดมาก
ครับในผลิตภัณฑ์ของ Max Samsung เนี่ยนะครับ EG Power เนี่ยก็อยากทราบเหมือนกันนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
อืม
그 그럼 이지파워 제품에는 어떤 성분들로 구성이 되어 있나요?
이 자연계에 있는 광물 중에는 이 원적외선을 방출하는 광물들이 많이 있습니다. 많이 있지만은 그 중에서도 어, 사람이나 어, 가축, 물고기 등에 가장 유익한 그 파장을 내는 어, 광물은 아주 극히 소량으로 어, 특정되어 있습니다. 그게 이제 우리 맥섬석이 광산을 가지고 있는 그쪽에서 나는 규산염이 가장 이 유익한 방산, 어, 원적외선을 방출을 하는 광물인데, 아, 이 광물질에서 나오는 원적외선의 양은 어, 또 일부 제한되어 있기 때문에 이거를 최대한으로 많이 나올 수 있도록 해주는 게 또한 기술입니다. 그래서 어, 이 맥섬석에서는 이 규산염을 자연에서 채취한 다음에 이것을 정제하고 분쇄한 다음 어, 방사량을 최대한으로 높여주기 위해서 천백 도씨에서 구워줍니다. 구워준 다음에 또한 이것이 또 방사되는 양이 많아지도록 표면적을 최대한 늘려주거든요. 그렇게 표면적을 늘려주기 위해서 이 형상을 아주 미세한 과립 형태로 어, 제조를 해서, 물론 이런 과정에는 비용이 많이 듭니다만은 그래도 원적외선 방사량을 최대한 높이기 위해서 이런 모든 과정, 어, 가공 과정을 거쳐서 생산을 하게 됩니다.
คือสินค้า EG Power ประกอบด้วยแร่ที่เกิดฝ่าอินฟราเรดนะคะ
ครับ
ในแร่ในธรรมชาติคือบางแร่ก็มีผลอินฟราฝ่าอินฟราเรดเท่านั้นนะคะซึ่งเราเลือกแร่ที่เกิดฝ่าอินฟราเรดมากที่สุดแล้วก็ปั้น
อืม อืม
นะคะแล้วก็ เผาในความร้อนเผา
เผาอ่าฮะ
เผาขอโทษนะคะเผาในความร้อน
อ่าฮะ
มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศา
อืมหนึ่งพันหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส
ค่ะ
ครับ
เพื่อให้ แร่ ออกฝ่าอินฟราเรดมากที่สุดค่ะ
อืมให้พลังงานออกมามากที่สุด
ค่ะแล้วทำให้รูปแบบ แร่เป็น รูปเม็ด
เม็ดนะครับ
เม็ดเล็กๆค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ช่วยให้ เม็ดเกิดไฟอินฟราเรดมากที่สุดด้วยค่ะซึ่งจริงๆวิธีการที่ประกอบแบบนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ
อืม อ๋อถ้าแพ้
อืม
แต่ว่า
ต้นทุนสูงขึ้น
ใช่ค่ะแต่เรา
นะฮะ
กำลังใช้วิธีการนี้อยู่เพื่อให้เราได้ผลประโยชน์ไฟอินฟราเรดมากที่สุดค่ะ
อืม ครับก็คือ น้องเนยครับ
ก็คือว่าเอ่อ
ต้นทุนสูง
ใช่ต้นทุนสูงจ่ายแพง
จ่ายแพงไม่ว่าแต่ขอให้เกษตรกรเนี่ยนะครับผู้ที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด
ใช่คุณภาพต้องเลิศ
เพื่อต้องการเรียกพลังงานไฟอินฟราเรดให้
เยอะที่สุด
เยอะที่สุดโอ้โห
เพื่อที่จะไปอยู่ในส่วนประกอบของอาหารสัตว์
ฟังแล้วนะครับ
อยากอยากกินแทน
<laughs> แสดงว่าเป็นหมู <laughs> นะครับทีนี้ เวลาจะเอาไปใช้